สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะสอนการเขียนโปรแกรมภาษา C ในเรื่องการใช้ scanf นะครับเพื่อรับ Input จากคีย์บอร์ด คือการทำงานของโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับก็จะต้องมีการ รับข้อมูลนะก็รับ Input นะครับเสร็จแล้วก็เอาไปประมวลผล แล้วก็แสดงผลออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมใดๆก็ การทำงานพื้นฐานก็จะอยู่บน กิจกรรม 3 อย่างนี้ ทีนี้ถ้าเราจะรับ Input จากคีย์บอร์ดนะครับเราก็จะใช้ ฟังก์ชัน scanf ซึ่งในการที่รับข้อมูลเราก็ต้องมีที่เก็บใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เอาข้อมูลมาเก็บในตัวแปร ตัวแปรก็อย่างที่ เคยอธิบายให้ฟังไปแล้วว่าชนิดข้อมูลในภาษา C เนี่ยมันก็จะมี ชนิดจำนวนเต็มจำนวนจริงแล้วก็ตัวอักขระนะครับ ก็คือ int float แล้วก็ character อันนี้คือชนิดข้อมูลพื้นฐาน สมมุติว่าเรามีตัวอย่างโปรแกรมนะครับประกาศตัวแปรสมมุติเราจะรับข้อมูลเป็นจำนวนเต็ม นะครับก็ประกาศตัวแปรเป็น int แล้วก็ ชื่อตัวแปรนะครับ แล้วก็สมมุติชื่อว่าอะไรดี i my var อะไรอย่างนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ เราจะให้ผู้ใช้เนี่ยใส่ค่าของ ข้อมูลเข้ามาสักหนึ่งตัวนะครับเราก็ printf ให้มีข้อความออกทางจอภาพก่อนว่าเราจะให้ user ให้ผู้ใช้เนี่ยนะครับใส่ข้อมูลเข้ามานะครับ enter data อะไรอย่างนี้แล้วกันนะครับ วงเล็บว่า integer คือเป็นจำนวนเต็ม ทีนี้ถ้าเราจะ ใช้ฟังก์ชัน scanf นะครับรูปแบบของ scanf เนี่ยนะครับ รูปแบบของ scanf เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับก็คือ scanf แล้วก็ เครื่องหมายคำพูดนะครับ แล้วก็ตามด้วย ampersand แล้วก็ชื่อตัวแปรนะครับ ทีนี้ในเครื่องหมายคำพูดเนี่ยนะครับข้างในจะเป็น เขาเรียกว่าเป็น identify เป็นตัวระบุชนิดข้อมูลนะครับก็อย่างเช่นเปอร์เซ็นต์นะครับอะไรสักอย่างนะครับ ไอ้เปอร์เซ็นต์แล้วก็อะไรสักอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ ขอเรียกมันว่า identifier ก็แล้วกันนะครับ โดย identifier เนี่ยก็ได้แก่ เปอร์เซ็นต์ d นะครับคือ เป็น ข้อมูล จำนวนเต็ม เลขฐาน 10 เลขฐาน 10 ก็คือเลขที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันนี่แหละนะครับแต่ว่า ในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีเลขฐาน 2 เลขฐาน 2 ก็คือ มีแต่ 0101 นะครับเหมือนสถานะการปิดเปิดสวิตช์ เปอร์เซ็นต์ f ก็คือเป็นข้อมูล จำนวนจริงนะครับ ที่มีเป็นจำนวนที่มีทศนิยมนะครับหรือเรียกว่า floating point นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ c ก็จะเป็นข้อมูลอักขระ นะครับคือเป็นตัวอักษร เบื้องต้นก็เอาแค่ 3 อันนี้ก่อนจริงๆยังมีมากกว่านี้นะครับรูปแบบ identifier มีรูปแบบมากกว่านี้ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้เอาแค่ 3 อันนี้ก่อน เพราะฉะนั้นเราใช้ scanf นะครับ scanf ในที่นี้ถ้าเป็นจำนวนเต็มเราก็ใช้ %d แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย ampersand นะครับแล้วก็ชื่อตัวแปร อันนี้จะเป็นการ รับข้อมูลนะครับ จากคีย์บอร์ด แล้วก็เก็บใน ตัวแปรนะครับ ชื่อว่า imyvar บรรทัดนี้มันยาวไป เอาไว้ตรงนี้กันแล้วกัน นะครับ เสร็จแล้ว ถ้าเราอยากจะเอาข้อมูลนั้นมาทำอะไรนะครับก็สามารถเอามาประมวลผลได้แต่ในที่นี้สมมุติว่าเราปริ้นออกมาดูเลยนะครับ แล้วก็บอกว่า you enter เวลาเราจะปริ้น ค่าที่อยู่ในตัวแปรนะครับเราก็ต้องระบุ identifier ใน printf เช่นกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวแปร สังเกตว่าตอนเป็น scanf ตรงนี้มีเครื่องหมาย ampersand นะครับตอนเป็น scanf นะมีเครื่องหมาย ampersand นะครับตอนเป็น printf ไม่มีนะครับไม่มี โอเคครับทีนี้สมมุติว่าเรา อยากจะปริ้นค่านะครับออกมาดูนะครับลอง รัน ดูนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะขึ้นว่าให้เรา enter data นะครับให้เราใส่ตัวเลขเข้าไป สมมติผมใส่เป็น 40 นะครับมันก็จะขึ้นว่าเมื่อกี้เราใส่เลข 40 นะครับ เนี่ยนะครับ you enter นะครับ แล้วก็เลข 40 ซึ่งเมื่อเรารับข้อมูลมาแล้วเราอยากจะประมวลผล อะไรก็แล้วแต่นะครับ สมมุติผม รับข้อมูลสัก2ตัวแล้วก็อยากจะเอาตัวเลขมา ทำอะไรกันนะครับ เช่นสมมุติเอามา บวกกัน แล้วก็คูณเลขอะไรบางอย่าง ผมมีตัวแปรชื่อ i my var นะครับ 1 i my var 2 แล้วก็ i answer นะครับ ก็ ตอนแรกให้เป็น enter data 1 นะครับ คือเป็น data ตัวที่ 1 แล้วก็ พอใส่เสร็จก็ให้ user ใส่ข้อมูลตัวที่ 2 แล้วก็ scanf ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็น i my var 1 นะครับ อันนี้ 1 อันนี้ 2 นี้พอรับข้อมูลเข้ามานะครับ เรา บอกว่า ให้คำตอบเนี่ย I answer เนี่ยได้มาจากข้อมูลตัวที่ 1 บวกข้อมูลตัวที่ 2 นะครับ แต่เอาข้อมูลตัวที่ 2 เนี่ยให้เอาไป คูณกับ 5 ก่อนแล้วกันนะครับ 5 คูณด้วยข้อมูลตัวที่ 2 แล้วทั้งหมดเนี้ย นะครับเอาข้อมูลตัวที่ 1 ไปคูณ 3 ด้วยแล้วกัน แล้วทั้งหมดเนี้ยลบด้วย 10 สมมุตินะครับ นี่คือ สมการของเรา เสร็จแล้ว เราอยากจะบอกว่าเขาใส่ข้อมูลอะไรมานะครับ ก็ปริ้นออกมา แล้วก็บอกว่าคำตอบเท่ากับ I answer ลองรันดูนะครับ ตัวนี้เจอ error error นะครับ เวลาเขียนออกมาแล้วเจอ error แบบนี้นะครับ ตรงนี้ขึ้น error บรรทัดที่ 18 นะครับ แล้วก็บอกว่าอะไรครับ expected นะครับ เครื่องหมาย semicolon before I answer ตรงนี้หมายความว่าไงครับ ก็คือไปดูบรรทัดที่ 18 นะครับบรรทัดที่ 18 มันเจอ error บรรทัดนี้ แต่จริงๆแล้วคือมัน error มาก่อนหน้านี้ก็คือบรรทัดนี้ลืมใส่ semicolon นะครับ ต้องจบประโยคด้วย semicolon ลอง run ดูนะครับ สมมุติใส่ข้อมูลตัวแรกเป็น 2 อีกตัวหนึ่งเป็น 10 นะครับ ได้คำตอบเป็น 46 นะครับ2คูณ3เป็น 6 นะครับ5คูณ10 เป็น 50 50บวก6เป็น 56ลบ10 ก็ได้ 46 นะครับ ได้ถูกต้องนะครับ อันนี้ถ้าจะให้สวยงามก็ขึ้นบรรทัดใหม่สักนิดนึงนะครับ ลองรันอีกทีนะครับ สมมุติใส่เป็น 1 กับ 2 มั่งแล้วกัน 1 กับ 2 ได้คำตอบเป็น 3 นะครับลองดูซิ1คูณ3ได้ 3 นะครับ5คูณ2ได้ 10 นะครับ 10ลบ10 ก็หมดไป เพราะฉะนั้นก็เลยได้คำตอบคือ 3 นะครับ นี้ก็ เป็นตัวอย่างของการรับข้อมูลด้วย scanf นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะรับข้อมูล จำนวนเต็มเนี่ยก็อย่าลืมว่าใช้ %d นะครับ ถ้ารับข้อมูลจำนวนจริงก็ %f ถ้ารับข้อมูลอักขระก็ %c นะครับ อักขระนี่คือ1 อักขระหรือ 1 ตัวอักษรเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ